เอาพี่น้อง หือ แม่นหยังล่ะ เอาแม่นหยัง
เอา แม่นหยังหั่นน่ะ คือหลบรอบรอ
อยากบอก อยากบอก
อยากบอก
อยากบอก
เอามาแล้ว มาแล้ว พี่น้อง มาแล้ว
หิ้วเก้าอี้นี่เป็นหยัง
โอ้ เอามาแล้ว มาแล้วพี่น้อง
เอามาแต่ไส มาแต่ไส
อ้วนอยากบอกพี่น้อง อยากบอกหลาย
ป๊าด ตัวคันแข้วหลาย
เก้าอี้หากล้อง
เออ เอา เป็นจังได๋ บอกเอฟซีดูบาดนี้ เป็นจังได๋ งวดนี้สิเป็นจังได๋
บ่เคยฝันครับวันนี้ครับพี่น้อง
เอา เป็นจังได๋คือว่าบ่เคยฝันคัก
ต่องวดบ่ขึ้นนี่
วันที่เท่าไหร่ วันที่ 1 นี่บ่
หมู่เลขออก เขาก็หมู่ออกหมู่บ้านหมู่กว่านี่
โอ้ 16 กันยาเนี่ย หัวตะออกไป
แม่น
โอ้ 646 กับ 58 เหรอ
แม่น
ออกไปว่านนี่
แม่น
ต่องวดเลยตีอยู่นี่
เขาจะว่าหมาขี่รถ
เฮ้ย เป็นจังได๋ค่อย
ศูนย์เนี่ยเขาเจ้านี่แหละ เขาจะว่าหมาขี่รถเขาเจ้าว่า
ตี
โพดโพดสิตี
ทะเบียนรถคันของผมเนี่ย 5854 นะเห็นป่ะ
ครับผม
หมาขี่รถเขาว่า
เด้ โอ้ นี่แม่น
ให้บ้านซาเบิดบ้านเลย
เออ
ป๊าดโต
อย่าว่าแต่แอดพี่น้อง
เออ
พอดีไหว
เออ
ของแต่พอแห้งเอียงก็ 9854
เออ
เออ
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
โอ้
พากันไปจำได้ว่าอันที่ว่าเฮาไปมื้อวัด วัดเอียงเกาะ
เออ วัดป่า
วัดป่า
เออ ทะเบียนมาตรงกันหลายแท้
ปู่แล้วว่าเลขบังเอิญเด้อแล้วว่า
เออ
โอ้
บังเอิญมื้อนั้นเลขรถสามคันสี่คันตรงกันหมด
เออ
เออ
ตรงกันอยู่ที่ 58
โอ้
เออ แม่นแม่น แม่น เออ
แต่ว่าบัดนี้เฮา มันมีทั้ง 58 ทั้ง 95 บ่ เฮาไปเล่นแต่ 95 เฮาไปบ่เล่นมา 85 แต่ว่าก็บ่ได้ บ่แม่นแนวขี่รถเด้อพี่น้อง
เออ
หมานอยู่เด้ พอได้ปนอยู่เด้
เออ
พอได้ปนอยู่เตี้ย
เออ
ได้ปนน้อยอยู่
เออ
ปนน้ำจางๆ ปนน้ำจางล่าง
โอ้ย เออ มารอบนี้อยากบอกหลายพี่น้อง
เออ เอาเป็นจังได๋ฝันน่ะติ
ฝัน รอบบางหันก็ฝันเนี่ย
ติ
รอบบางหันเนี่ยฝันลักษณะเดียวกันเลยพี่น้อง
เออ
รอบบางหันนี่ บอกเรื่องรอบบางหันซะก่อน แอดน่ะฝัน ฝันว่ามีผู้เฒ่าคนหนึ่งพาไปเล่นลูกเต๋า
เออ
เนาะ
เออ
ฝันเด้พี่น้อง ฝันว่าเขาเจ้าพาไปเล่นไฮโล สั่นน้ำเด้ออดตายแต่หกสี่
ไปงานติก็ได้ไปเล่น
หือ แล้วมาเอิ้นเอา
มาเอิ้นเป่าไปเล่นซื่อๆนี่
แม่น
โอ้
แล้วมาเอิ้นเอา ก็ได้พายถุงยาม ถุงยามตัวสีเหลืองๆดอก
โอ้
ถุงยามตะกี้ลูกบวชเนาะ
เออ
ประจำไปตัวนั้นได้ ก็เลยพายไปนำ เลขรอบๆบางหันน่ะ หกใส่อันออกสั้นยามใดออกตายตัว 63 เอี่ยว
โอ้
63 เอี่ยว 63 เอี่ยว บัดเจ้าของเพิ่นลืมซื้อว่าหก เอ้ย มาบวกกันมันได้ 64 เห็นบ่
เออ
เมียหกเอี่ยวกับหนึ่ง หกกับหก สามกับสาม บวกกันได้เป็น 46 ตัวเดียวขอหรอ
เออ
โอ้
แต่ว่าเพิ่นไปนำแต่ 631 631 อยู่ครับ โอ้ ก็ 363 มารอบนี้พี่น้องเมื่อคืนนี่
เป็นจังได
ฝันลักษณะเก่า
โอ้
แต่ว่ามีแต่คนหุ่มเบิ่ง
โอ้
มีแต่คนหุ่มเบิ่ง เอาง่ายๆว่า แท่งเดียวกันกับเจ้ามือน่ะ
โอ้โถ
โอ้โถ
เปิดแท่งใส่กันเลย
โอ้
ใช่ความฝันเด้
เปิดแท่งเลย
แม่น
ปาด
โอ้ อยู่ยาก
เจ้ามือสั่นเขาเปิด
นี่
เออ
เจ้ามือสั่นเขาเปิด
เออ
จังซี่นะ
โอ้ งวดนี้เจ้ามืออยู่ยากครับพี่ซี่ครับผม
เออ
แม่น
ระวังไว้ เอาฟังครับวันนี้
เจ้ามือสั่นเขาเปิด เจ้ามือเป็นคนสั่นเขาเปิด
โอ้ เปิดแท่งวันนี้มันสิหนีไปไส
บัดนี้ในความฝันน่ะ พายยามตัวเก่าน่ะ
โอ้
ในความฝันน่ะ งวดวันที่ 10 เอ้ย วันที่ 1 ตุลาดิเด้อพี่น้อง
โอ้
วันที่ 1 ตุลา 2568 เนี่ย
เออ
ครับผม
ฝันเมื่อคืนนี้พี่น้อง ฝันว่าไปแทงไฮโล แต่ว่ามีแต่คนหุ่มเด้ มีแต่แอดผู้เดียวแทง
โอ้
มีแต่แอดผู้เดียวนั่นแหละแทง เขาเจ้าละหุ่มเบิ่ง ไฮโลเปิดออกมายามใดพี่น้อง ออกตายตัวเก่าคือเก่า
โอ้ ตัวไหนตัวเก่านี่
แต่ว่ารอบนี้เป็น 53 เอี่ยว
โอ้
53 เอี่ยว เอาง่ายๆว่าก็จะเป็น 351 อยู่สินะ
เออ เอา 351 เนาะ
แม่น มันพอเอี่ยวพี่น้องเอฟซีสิบ่รู้จัก
เออ
เปิดออกมายามใดก็มีแต่ 351 351 เนี่ย ในความฝันน่ะ เงินเนี่ยทั้งยัดพี่น้อง ยัดใส่ยามกับพร้อมกัน
เออ
เปิดยามใดก็ยัดเงินใส่แนวเฮาได้เนาะ
เออ
เจ้ามือนี่ตอนแรกในความฝันน่ะเงินกองจุ่มกลุ่มไปเด้
โอ้ เงินเจ้ามือนะ
แม่น
โอ้
บาดโดนในความฝันน่ะ แล้วเปิด แล้วสิเปิดแล้วตีคิ้วไหม
เออ
งึก งึกเลย
เออ
ไอ้ไข่ของท้าทายกูบ่ในความฝัน
เออ
แทงแต่ตัวเก่านั่นล่ะ
เออ
แต่ว่ามันแปลกหม่องเดียวพี่น้อง
มันเป็นไง
ปกติแล้ว ลูกไฮโล ปกติเนี่ยมันจะเป็นสีดำ
เออ
แต่ว่าในความฝันเมื่อคืนเนี่ยมันเป็นแดงเบิดทุกตัวเลย
โอ้ ปกติแล้วมันสิมีแดงแต่ตัวหนึ่งกับสี่
แม่น
เออ ห้านี่มันสิเป็นดำ
แม่น แต่ว่าเมื่อคืนนี่มันเป็นสีแดงเบิดเลย
โอ้
เปิดออกมานี่แดงเบิดเลยพี่น้อง
โอ้
531 135 หรือว่าแบบนั้น
โอ้
351 อยู่พวกนี้ล่ะ
เออ
เงินเนี่ยบอกพี่น้องเลยหอบจุ่มกลุ่มใส่เต็มยามมาเนี่ยหมดแล้วเมื่อคืนน่ะ
บ่ได้เอาถุงปุ๋ยไปแม่นบ่
บ่ บ่ได้เอาถุงปุ๋ย ยามเลย
โอ้ ถุงยามไป
แม่น
โอ้
ยามเลยว่าสอย
แม่น
โอ้โห
เต็มยามมาเนี่ย ฝันลักษณะแนวนี้ รอบที่ผ่านมาก็ฝันลักษณะเดียวกันอยู่
ครับผม
แต่ว่ามันหักเลขคนละโต รอบนี้คล้ายๆว่าเปิดแท่งใส่กันกับเจ้ามือเลย
โอ้
รอบว่างหันยังว่ามีผู้ใดหลายคนในเรื่องความฝันน่ะ หลายคนแทง แต่ว่ารอบนี้คนหุ้มเต็มนำข้างนำเอวจังซี่ หุ้มเบิ่งเขาแทง
เนี่ย
เปิดออกมายามใดพี่น้อง 531 135 351 ตัวเดียวอ่อนตอน
ย้ำคือ
แม่น
135
แม่น
351
แม่น
โอ้
จังว่าอยากบอก เขียนไหม
ติ บ่ได้เขียนไว้ติ
บ่ได้เขียนไว้
อ้าว บาดนี่
เออ
ย่านพี่น้องลืม บอกแต่ปากแต่ซื่อบ่ได้นะพี่น้อง
หันว่าเปิดฝาแทงได้แม่นบ่งวด
เปิดฝาแทง
โอ้ เจ้ามือสั่น
เจ้ามือสั่น เฮาเป็นคนแทง
โอ้โธ่
เดี่ยวต่อเดี่ยวใส่กันเลย
โอ้
แสดงว่าเจ้ามือเตรียมเก่งเด้
เจ้ามือรอบนี้บอกเลย มีสะดุ้ง
ขี้แตกแท้
<laughs>
โอ้
บ่เคยฝันครับบัดนี้ เราบ่เคยฝันต่องวดแนวนี้
เออ
นี่มันขึ้นนี่หลังหวยออกนี่เอาแล้ว
เอา เจ้ามือขี้แตกพี่น้อง งวดนี้เปิดยามใดเห็นแต่เลขตัวเดียว
หางเดียว
หางเดียว
แม่น
เงินนี่ตัวเต็มถุงยาม
เงินเนี่ยเต็มยามเนี่ย เห็นบ่ยามพระน่ะพี่น้อง ยามพระเหลืองๆ เนี่ย
เออ
ในความฝันน่ะเต็มยามอาญะพุ้นแหล้ว
โอ้
ในความฝัน
เห็นคักๆ โตใดแท้
351
351
แม่น
เม็ดเดียว
หางเดียว
ตาใดก็เปิดขึ้นมาก็มีแต่ตัวนี้สลับกันไปสลับกันมาแม่นบ่
แม่น แต่ว่าอันที่เปิดยังได้มีคิ้วกึ๊บ มีคิ้วกึ๊บจังซี่นะ
โอ้โธ่
มีคิ้วมา มึงท้าทายกูบ่
ป้าโธ่พี่น้อง
โยมใช้แต่เลขตัวเดียวพี่น้อง แต่ว่าแปลกอย่างเดียว คือเลขมันเป็นสีแดง
ดูนี่ ลูกอันนั้นนะ
แม่น ปกติแล้วห้ามันจะเป็นสีดำแม่นบ่
ครับผม
มันจะมีสีแดง สี่กับเอี่ยว สี่กับหนึ่งเท่านั้น แต่ว่ามันขึ้นนี่แดงหมดทุกตัวเลย
ปาดโธ่ทั้งสามก้อนเลย
แม่น ให้เป็นพี่ต่องวดสักวันพี่น้อง หาโชคหาหมาน ทุกปี มันมีมาเด้อพี่น้อง เคยเป็นเด้ 4 ปี 5 ปีซ้อนๆ มานี่
เออ
เคยมีเด้ ออดตายแต่ 51 นี่แหละ ปีนี้ก็ห้ามพลาดด้วยกันพี่น้องเอฟซี ถ้าฝันต่องวดแนวนี้เด้อ ลักษณะแนวนี้พี่น้องเอฟซีฝากไว้ไปพิจารณาเอา หาโชคหาหมานนำกัน บ่โดนๆ สิฝันต่องวดจังซี่เทื่อหนึ่งอะนะ
ครับผม
พุ้นละ ส่วนหลายก็สิไปรอบๆ ขอน บ่ฝันมานี่หลายงวดแล้วเด้ เขาก็มาฝันสองงวดนี่แหละที่ติดนี่แหละ เกี่ยวกับไฮโลนี่
ส่งฝันคักนี่แหละแม่นบ่
อีหยังล่ะ หาโชคหาหมานเนาะ ฝากไว้เป็นแนวทางครับ
เอา พี่น้อง เดี๋ยว บ่ทันได้ยกเด้ ยกก่อนแม่ล่ะ
เอามา มา ย่านพี่น้องลืม
อย่าลืมตัดเอาเนาะ
เออ อย่าลืมตัดเอา ตัดเอา แต่ว่าให้ไปก่อนคือสามตัว
ย้ำเลยพี่น้อง
เออ
ผู้ใดบ่ซื้อตัวนี้บ่ได้เงิน
โอ้โห
รอบนี้เด้
รอบนี้
คันคิดจากเสี่ยงโชคแม่นบ่
แม่น งวดนี้ผู้ใดบ่ซื้อ 51 บ่ได้เงิน
โอ้โธ่
แต่ว่าเน้นสองตัวบ่คือเน้นสามตัว
เน้นสามตัวนี่แหละ
เออ
แต่ว่าที่แน่ๆ ผู้ใดไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาล โอ้ งวดวันที่ 1 ตุลาเนี่ย
เออ ไปตัดเอา
ให้ไปหา 51 15 ไว้สักวัน
โอ้ เดี๋ยวฝันแล้วก็สิมาย้ำอีกทีนึง
แม่น ย้ำเด้อ 15 51 ผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้เงินเด้อพี่น้อง
ครับผม
หาโชคหาหมานครับพี่น้อง เอฟซีครับ ผม แคปหน้าจอ
ขอบคุณอาจารย์แหล่หลายครับผม
เอา ขอบคุณแนวทางอาจารย์แหล่ครับผม เอา เฮงๆ ปังๆ นำกันครับ ชุดต่องวด